ก็ในฐานะที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์มากว่า สิบ ปีอะนะคะ ก็มีตรงจุดต่างๆที่ติดค้างในใจมานานเกี่ยวกับเรื่องภาษี เรื่องกฎหมายอสังหาริมทรัพย์ ก็วันนี้ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น เอ่อเคลียร์มากขึ้นอะนะคะ
อาคารเก่าตรงประชาชื่น
รู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ขอบคุณ เอ่อ REIC มากนะคะ ศูนย์ข้อมูลนะคะ ที่เอ่อจัด จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับ สาม วันนะคะสำหรับหลักสูตรเรื่องกฎหมายและภาษีอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ สาม วันที่ได้เรียนมาเนี่ยก็ได้รับความรู้ต่างๆทั้งในเรื่องของภาษีเรื่องของกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เชื่อว่า ทั้งสองหัวข้อเนี้ยเป็นหัวข้อที่เป็นประโยชน์เหมาะสำหรับคนที่ เอ่อทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือทำธุรกิจอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะได้มีความรู้ความความรู้เพิ่มเติมเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ตัวเองก็จะได้นำความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาในสามวันนี้ไปใช้ประโยชน์ในหน้าที่การงานแล้วก็อาชีพวิชาชีพที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ต่อไปด้วยอะค่ะก็ขอขอบคุณ REIC นะคะที่ได้จัดอบรมหลักสูตรดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหม่ขอบคุณค่ะ
อ๋อครับ
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คือมันใหม่มากสำหรับหนูได้ความรู้เยอะมาก
ก็ ดีดีมากครับก็คือ เนื่องจากว่า
ดีจัง
มีเรื่องกลับไปเล่าให้นายฟังเยอะ
เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์อะครับแล้วก็
ยังไงถ้าแบบในอนาคตอาจจะต้องมีโอกาสขอรบกวนบ้าง
รู้สึกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับ
ได้ได้ไม่เป็นไรผมให้เบอร์ไปแล้วเนาะ
ได้
อาคารเกี่ยวกับผังเมืองเนี่ย
หรือไม่ก็ติดต่อที่อีเมลถ้าหาย
ที่มันจะช่วยในการทำงานได้ค่อนข้างเยอะ
search เข้าไปในชื่อผมน่าจะมีเยอะเห็นเขาบอกว่า search ชื่อผมนี่แล้ว
มากๆทีเดียวแล้วก็เป็นความรู้ที่มาจาก
ยี่สิบสามสิบหน้ามั้ง
เอ่อวิทยากรที่
ได้เลยค่ะอาจารย์ขอบคุณมากนะคะ
ที่มีความรู้
ครับผมขอตัวนะครับ
อาจารย์ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ประสบการณ์เยอะมากครับ ครับแล้วก็ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์มากครับผม
ครับการที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์นี่จัด สัมมนาเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวเรื่องกฎหมายให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากในเรื่องของความเข้าใจในภาพรวมของกฎหมายรวมถึงแนวทางในการที่เราจะป้องกันในเรื่องของหัวข้อต่างๆที่มาเกิดจากการวิบัติของอาคารที่ผมได้พูดถึงวันนี้ด้วยนะครับ เราจะได้ระมัดระวังว่าบางที เราไม่ได้ทำตามกฎหมายเนี่ยแต่ว่ากลายเป็นว่าตัว อาคารเนี่ยสร้างไปเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราต้องมารื้อหรือแทนที่เราจะสร้างให้มันถูกต้องตามหลักวิชาการจริงๆมันเกี่ยวโยงกันระหว่างการก่อสร้างอาคารซึ่งมีทั้งสถาปนิกวิศวกรและรวมทั้งข้อกฎหมายที่ต้องใช้ถูกต้องเพราะข้อกฎหมายนั้นออกมาเพื่อเพื่อเจตนาที่จะให้มีความมั่นคงแข็งแรงของอาคารอยู่แล้วแต่ว่าอย่างไรก็ต้องต้องสร้างให้ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยและสิ่งสำคัญก็คือมันมี รายละเอียดปลีกย่อยของกฎหมายที่เราควรให้ความสนใจเป็นพิเศษเช่นการต้องมีวิศวกรควบคุมงานการมีผู้ควบคุมงานรวมถึงรายละเอียดของการที่ต้องมีระยะร่นถอยร่นอย่างไรออกจากแนวริมฝั่งแม่น้ำริมคลองพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายถ้าไม่ทำตามข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นการเปิดทำให้ผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยได้ทราบข้อมูลกว้างมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดไปสั่งงานผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงหรือลงในรายละเอียดได้ถูกต้องแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับที่สำคัญคือมีความปลอดภัยต่อการใช้สอยอาคารต่างๆนะครับ ครับผม